เว้า อย่าเพิ่งเว้า
นั่งโทรศัพท์ไปทำมา
ก็บอกอยู่แล้วว่าอย่าเพิ่งเว้า อย่าเพิ่งเว้า ทุกคนนั่งเบิ่งพ่อใหญ่พลเฮ็ดงานผู้เดียวเนาะ ทุกคนนั่งเบิ่งพ่อใหญ่พลเฮ็ดงานผู้เดียวนะ
บ่มีนะเฮ็ด กูกินต้มเล่นอยู่
เออ บ่มีเฮ็ด ฝนตก เมื่อวานเฮ็ดหลังคาแล้ว ฝนก็ตกใส่ร่องหลังคาพอดี
เดี๋ยวไปจ้างเขามาเฮ็ดให้ทางลิ้นน่ะ
เอาลัง เฮ้ย ไปบอกเขาเจ้ารีดมาให้ก็ได้ เออ ไปบอกเขารีดมาให้ก็ได้ มันเฮ็ดบ่ยากดอกป้า เชื่อมเหล็กใส่ของเราอะ มันมีเสาเหล็กอยู่ เชื่อมเหล็กใส่งามๆ แข็งแรงกว่าเขาอยู่
ฮะ ข้อยน่ะกินแต่น้อย ผมได้เกลือ ไปนั่งดูซื่อเลย มันติดเลย เออ ติด มันบ่เข้มเลย แต่เด็กน้อยก็กิน กินไปงัวกินเกลือไป คุณแม่ข่อยหา
ข่อยเชื่ออยู่ดอก บ่มีเวียกก็นั่งจิ้มกะปิกินเล่นมานี่
กะปิไอ้นะเฝ้ากระปุกกับเธอ ให้เมียไปเซื้อไว้มันหมด ต่อยกิน ต่อยกินแต่ลิ้นปากหมด
รสดีก็เหมือนกัน ถ้ากินแล้วก็จะติด
เองนี่ครับผม ผู้อื่นนั่นเรียบร้อยแล้ว เบิ่งกิ๊ก
ทำสาวปูจะเม็ด หาเม็ด
ลุง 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 อ่อนเปรียบเพลียแรง
เมื่อคืนนี้
อ่อนเปรียบเพลียแรง อ่อนเปรียบเพลียแรง เมียกลับแล้ว
ลุงเขาบอกแล้ว บอกว่าพักผ่อน
อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเลยอ่ะ เออ เมียกลับ เมียกลับขอนแก่นแล้ว
เวลาเมื่อคืนจะให้เมียทำงานหนักเด้อ เวลาเมียทำ
เมียบ่เฮ็ดงานหนักแต่ผัวงานหนัก
เคยแล้วบอกว่ามีแต่เขาอะทำให้
อ๋อ ทุกอย่างเลยใช่ไหม
กูเหนื่อยมาก นอนหมดสภาพข้างบนน่ะ
เออ
ผมนวดให้กูเดี๋ยวเย็นมีแต่เขานวดให้หนู
อ๋อ นี่น่าล่ะ ทั้งงานราษฎร์งานหลวงไม่เคยขาด
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เช้ามาอ่อนเพลียเพลียแรง พี่กู
อันบอกให้ไฟฟ้าบอกสลาว่าปิดเลย ไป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 
เหล็กไง เหล็ก เอาก็เหล็กมาสานน่ะเด้ เจ้าสิยิงได้ฉลาด เจ้าสิยิงอันห่างๆ สั่นติดูนี่
ฟ้ามันก็ยาว มันก็ยิงหัวยิงถ่าย ยิงหัวยิงถ่าย
โอ้ย มันก็คือหัวเฮือนเจ้าหั่นล่ะ สู้ไม่ค่อยก็หักเปาะ
ถ้ายาให้กันทั่วสัญญา ถ้าให้หัวกันหักน่ะ
โอ้ย
สิ้นละร้อย
สิ้นละร้อย
เอาหลายๆ โลดป้า
เอาหลายอย่างนะ มันให้เงินยากจน
แห่งยากจนอยู่
ปู่ก็ประทานพรให้ดอกเอ้า
เอ้า มื้อนี้พระเจ้าก็ใส่เสื้อเหลืองเบิดละบาดนี้
12 ล้าน
ข่อย
โอ้ยขอใส่สีน้ำเงินเนาะ
ข่อยก็บ่ใส่เหลืองได้ละมื้อนี้
ไปไม่ไปวัดเล็กสลายไปไหนก็ไปวัด
ดูพักผ่อนไป
กบเมื่อยกบเมื่อย
ไปซื้อเล็กก็ไปซื้อใกล้ติดล่ะ
เล็กก็ต้องไอ้พูดแล้วไป
อีโพละไป
เออ
รถอีโพแกมารถ
เลยโทรหามัน
เดี๋ยวคิดกับก็บล็อกหรอกเถอะก็บล็อกหรอก เอา
อาจจะมันก็เป็นอยู่
เป็น
ผสมปูนเป็นอยู่ก็บอกว่าเป็น
เป็นเบิดทุกอย่างเลย เป็น ก็ได้จับแล้วก็เป็นเบิดทุกคน เป็นแล้วบ่จับคนนั้นล่ะ
กันตั้นบอกงามมากันหรือออกมันอะไร
เพื่อนกันน่ะเป็นเพื่อนคอนเทนต์ตลอดเลย
เป็นเฮือนแบบว่าเป็นเฮือนฝึกฝีมือ
เพื่อนคอนเทนต์มันนี่นักคอนเทนต์
เออ ต้องฝึกฝีมือตัว
อันนี้
บ้านอะไรยังก็
บ้านพัฒนาแรงงานฝีมือนะ
แล้วนะมันจะไปเอาสัตว์จัว
เออ
พัฒนาฝีมือแรงงาน
มาอะไรกับพฤหัสบอก
เออบ้านพัฒนาฝีมือแรงงาน
ต้องตั้งใจหาทองเลย
พัฒนาฝีมือแรงงานแห่งชาติ
มองหันสลาดอากาศว่าจังมือเถอะนะ
เออ
ขอให้มันเห่าเบิด
เขาเจ้าเอามาไป
โอ้
มันเบิดอย่างว่ามันมีอยู่22แผ่นมันก็สิยิงเบิดแล้วหั่นเด้
มันพุธ
บอก
พฤหัสฮอด
พฤหัสอ๋อเขาสั่งก้อนพฤหัสกับฟ้าจ้าไปแล้ว
ไปเลย
เจ้าไปหาเบิ่งกระเบื้องพุ่นไป
ฮะ
ไปเบิ่งกระเบื้องแล้วก็ซื้ออันเหล็กมานำ
ไปดูกระเบื้องแกรนิตโต้มาไป
อืม
เอาลายงามๆเลย
ปูเฮือน
สังเกตลายงาม
ปูห้องไอ้โอมหั่นน่ะ
บอก
4x6
เออ
พูดหก
กับเก่า
กาตาสร้างเหรอ
แต่ เขาว่าตรงที่
ปูนกาว
เก่า ว่ากาตาสร้างมันยึดแน่น
นี่ก่อน
ว่าเขาต้องเฮ็ดโกยตีนสูงเติบเลยมันจะดีไปทางนอก
เออ
ที่บอก
ข้างนอกก็สิเทอยู่อันบ่
เพื่อได้หลายอยู่เด้อ
ข้างนอกสิเทกันตาน้ำอยู่เด้
อ๋อมันจะบอกค่าประตูแล้วเหตุสูง
ไป
กะซ้ำประตูหลาไตประตูพอดี
จะบอก
มันก็สองเส้นนั่นน่ะป้าเบิ่งหั่นสองสามเส้นพุ่นน่ะ
ประตูมองม่านค่ะโอ้ยังไม่สูงกว่าหัน
ฟังพี่ฟังพี่ ฟังพี่
ฟังลำโพง
18เพิ่นบอกดอกว่า
ว่าแล้ว
ซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่พี่
18อะไรยืนนับอยู่
อะ
หึ
ซื้อมาทั้งหมดนี้เท่าไหร่เนี่ย
อะไร
พี่ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ซื้ออะไรวะ
ถุงเนี่ย
อ๋อฝูงนี้เหรอ โอ้ล้านกว่า
ล้านกว่าเหรอ
อืม
ขายได้หลายล้านเนี่ย
ตัวละ40,000น่ะตีไปเลยเนี่ย
จ้างเขาเลี้ยงเหรอ
ใช่ใช่ใช่จ้างเขาเลย ไอตัวผู้ตัวเนี้ยพ่อพันธุ์เนี่ยตัวเนี้ยพ่อพันธุ์นี่ซื้อตัวมาแสนกว่าบาท
3 4 5
พ่อพันธุ์ไข่น้อยยัง
<laughs>
2 18
โอ้ตัวนี้ท้องอีกแล้วเนี่ยไอ้สองตัวนี้ท้องอีกแล้วเนี่ยพอตัวนี้ก็ตัวผู้นะท้องแล้วเนี่ยฮะ
ได้อีกแล้วลูก
อืมจะได้ลูกอีกแล้วเนี่ย
ตัวนี้ก็จะมีล็อกตัวนี้ เดี๋ยวมันก็ต้องทับ
เนี่ยท้องอะเนี่ย ตัวนี้กับตัวพูนนะ <coughs> ดีเนาะ มองนี้มันมีหญ้าควายกินเนาะ
เลี้ยงจน ย่ามเลี้ยง
เออ
เลี้ยงจนเหลือเฟือแล้ว
โอ้
เลี้ยงวางเดือนหนึ่งนี่ก็บ่ทันเบิด
มักขนาด บ่เบิดพอ ฟ้าฝนตกอยู่จั่งสิ
กัดจำเลย
กัดจำ
งัว
ง่วนกินแต่ปลาย
เสียบอยู่แล้ว
เออ
ว่ามัน
โชคดีของเพื่อนเนาะแต่มีเดินเลี้ยงเลยเนาะ
มันอ้วนอยู่ได้
มีแต่ตัวอ้วนทั้งนั้นเลย
2 เมตรอันนี้ต้อง
ว่าปีละเท่าไหร่ บ่แม่น
ครับผมอันนี้วัดรางน้ำแล้วนะครับ วันนี้ต้องติดรางน้ำให้ได้นะครับผม
ล่างน้ำ
อย่างต่ำ2 เมตร 60ตัวนี้
ยิงใส่รถก็แล้ว
บนนะตัวบน ตัวบน
ไหลลงมา
ใช่ตัวบน อันนี้4 เมตร 50นะ 5 เมตร
5 เมตร ต้องเอาเพื่อออกไปได้ลุงต้อง5 เมตร 20ยังไงเลย
แสดงว่า5ใช่มันไม่ใช่ 4 คูณ 6
7พุ่นแหละ กับเจ้ากับเบิ้งข้างเทิงเนี้ย7บ่สันนะ ข้างเทิงต่อไปเมตรหนึ่งไป <laughs> เด้อ ใช่ เออ
ฝั่งละ50 เซน
ฟังละหา10 เส้น วันนี้จะติดรางน้ำแล้วนะครับผม เพิ่นจะไปให้เขาเจ้ารีดรางน้ำมาให้แล้ว
แล้ว เหล็กทับอ่ะ ไม่ใช่ว่าอะไร